เรื่องนี้เกิดขึ้นกับโบ นักศึกษาปีสองที่ย้ายกลับมาอยู่หอพักเดิมหลังปิดเทอมยาว เธอได้ห้องใหม่ที่อยู่ริมสุดของทางเดิน ชั้นสี่ ฝั่งตรงข้ามเป็นห้องที่ไม่มีคนอยู่มานานแล้ว แม่บ้านเคยบอกว่าห้องนั้นไฟรั่วเลยปิดไว้ ยังไม่มีใครกล้าเข้ามาเช่า โบไม่ได้สนใจอะไร จนคืนหนึ่ง ขณะนั่งอ่านหนังสือหน้าห้อง เธอเหลือบไปเห็นผ้าม่านของห้องตรงข้ามปลิวไหว ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท และห้องนั้นไม่มีใครอยู่ เธอรีบเดินไปดูใกล้ๆ เพื่อจะถ่ายคลิปขำๆ แต่ทันทีที่เธอเอากล้องขึ้นมา ม่านก็หยุดนิ่ง เหมือนไม่เคยขยับ พอกลับมาดูในคลิปที่ถ่ายไว้ กลับเห็นเงาบางๆ คล้ายคนยืนอยู่หลังม่าน หลังจากคืนนั้น โบเริ่มรู้สึกว่ามีคนมองเธอจากในห้องนั้นตลอด ไม่ว่าจะเปิดประตู เดินออกไปทิ้งขยะหรือกลับห้องดึกๆผ้าม่านจะขยับเบาๆทุกครั้ง เหมือนมีคนแง้มดูเธออยู่ วันหนึ่ง โบถามแม่บ้านว่าเคยมีคนอยู่ห้องนั้นมาก่อนไหม แม่บ้านเงียบไปสักพัก ก่อนจะพูดเบาๆว่า เคยค่ะ เป็นน้องปีหนึ่ง ชื่อจอย เธอเป็นคนเงียบเงียบเรียบร้อย ไม่มีเพื่อน มีอยู่ครั้งหนึ่ง เธอไม่ไปเรียนหลายวัน จนห้องเริ่มส่งกลิ่น สุดท้ายมีคนไปพบเธอในห้องนั้น เธอผูกคอตายอยู่หลังม่าน โบขนลุกไปทั้งตัว แต่เธอก็พยายามไม่คิดมาก จนคืนหนึ่ง เธอเปิดม่านห้องตัวเอง แล้วหันไปมองห้องตรงข้ามผ้าม่านแง้มออกช้าๆ และเห็นหน้าผู้หญิงคนหนึ่งซีดขาว จ้องมาที่เธอ ด้วยสายตาเศร้า และปากที่ขยับเหมือนกำลังพูดว่า ช่วยอยู่เป็นเพื่อนเราหน่อย โบพังงะถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก เธอรีบปิดม่านแน่นแล้วล็อกประตู ล้มตัวลงบนเตียง พยายามบอกตัวเองว่า เราคงตาฝาด แสงสะท้อน ม่านปลิว ไม่มีอะไรหรอก แต่คืนนั้นทั้งคืน เธอไม่กล้าหลับตา รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินวนอยู่นอกห้อง กับเสียงบางอย่างที่เหมือนเล็บขูดกระจกเบาๆ เป็นจังหวะ รุ่งเช้า เธอตัดสินใจไปขอย้ายห้อง แต่พี่ที่ดูแลหอบอกว่า ขอโทษนะ ห้องเต็มหมดทุกชั้นเลย โบจำใจต้องอยู่ต่อ และนับจากวันนั้นผ้าม่านห้องตรงข้ามก็จะเปิดออกช้าๆทุกคืน และทุกครั้งโบจะเห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงนั้นเสมอ จนวันหนึ่ง เพื่อนของโบที่มาเยี่ยมถึงห้อง หันไปมองห้องฝั่งตรงข้าม แล้วถามด้วยสีหน้าซีดเซียดว่า เธอรู้จักผู้หญิงห้องตรงข้ามไหม คือเราว่าเธอมองมาที่เราตลอดเลยนะ แต่หน้าเธอเหมือนไม่ใช่คน โบเงียบไปนานก่อนจะตอบเสียงสั่น ไม่ต้องสนใจ เธอแค่พยายาม อย่าทัก อย่ามองกลับ เพราะถ้าเธอรู้ว่าเรามองเห็นเธอ เธอจะเข้ามาหา และขออยู่ด้วย คืนนี้ผ้าม่านฝั่งตรงข้ามยังคงแง้มออก และโบก็ยังอยู่ห้องเดิม แม้เธอจะไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วก็ตาม